สรรเพชญ เบรกรัฐบาลอย่าแก้กม.เปิดต่างชาติฮุบที่ดินยาวย้อนอดีตเพื่อไทยเคยค้านแหล่ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน นายสรรเพชญ บุญญามณี สส.สงขลา พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ากรณีที่มีการสั่งการด่วนให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยศึกษามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ และเตรียมการเพื่อรองรับการดำเนินการยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก โดยจะปรับแก้กฎหมายให้ชาวต่างชาติเช่าที่ดินได้นานขึ้นจาก 50 ปีเป็น 99 ปี และถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดเพิ่มสัดส่วนจาก 49% เป็น 75% นั้นเรื่องนี้เป็นที่น่าสงสัยโดยเฉพาะท่าทีของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ ที่มีความต้องการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทำให้สังคมเกิดความสงสัยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน หรือต้องการเอื้อผลประโยชน์ให้กับใครหรือไม่ ตนไม่อยากให้เกียรติภูมิของนายกรัฐมนตรีต้องถูกครหาว่าเอื้อประโยชน์พวกพ้อง ดังนั้นนายกรัฐมนตรีต้องระมัดระวังเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ นายสรรเพชญกล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายต้องการให้ต่างชาติเช่าที่ดินที่มีระยะเวลากว่า 99 ปี ซึ่งระยะเวลานานขนาดนี้ไม่มีความแตกต่างอะไรกับเรื่องการขาย เพราะในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครที่อยู่ขนาดนั้น อีกทั้งระยะเวลากว่า 99 ปีก็มากเกินความจำเป็น นอกจากนี้เรื่องของสัดส่วนการถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุด คอนโดมิเนียม จาก 49% เป็น 75% นั้นก็มีความน่าเป็นห่วงไม่น้อย เพราะนโยบายนี้ต้องการให้ภาคอสังหาริมทรัพย์สามารถขายห้องชุดในโครงการใหญ่ๆได้มากยิ่งขึ้น แต่ก็มีห้องชุดอีกไม่น้อยที่ยังต้องการขายและสัดส่วนการถือครองกรรมสิทธิ์ก็ยังสามารถให้ชาวต่างชาติซื้อได้อยู่ นายสรรเพชญกล่าวว่านอกจากนี้ยังมีเสียงคัดค้านนโยบายดังกล่าวเพราะจะทำให้เกิดโรงแรมเถื่อนมากขึ้นจากการปล่อยคอนโดมิเนียมให้เช่ารายวัน ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วยังเป็นการสร้างความรบกวนให้กับลูกบ้านคนอื่นๆอย่างกรณีทุนจีนตู้ห่าวที่เหมาซื้อเกือบทั้งโครงการสร้างความรำคาญจนคนไทยต้องย้ายบ้านหนี ตนขอตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลมีความกังวลว่าภาคอสังหาริมทรัพย์กำลังขายไม่ออกจะก่อให้เกิดปัญหาการชำระหนี้ธนาคารไม่ได้ตามกำหนดนี่เป็นผลให้รัฐบาลพยายามบีบให้แบงก์ชาติลดอัตราดอกเบี้ยใช่หรือไม่ ผมขอเสนอว่าหากจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงและบรรเทาความซบเซาของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ขายไม่ออก รัฐบาลควรหาแนวทางใหม่ๆที่มักจะถูกมองข้ามอย่างเรื่องการปรับเปลี่ยนค่าสวัสดิการบ้านพักข้าราชการให้เป็นทางเลือกที่สามารถเลือกเช่าซื้อหรือเช่าเพื่ออยู่อาศัยได้มากขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีกว่าการตั้งงบประมาณประจำปีเพื่อก่อสร้างบ้านพักในทุกๆปี นายสรรเพชญกล่าวนายสรรเพชญกล่าวว่าเมื่อครั้งพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก็มีการออกมาคัดค้านนโยบายขยายเพดานต่างชาติซื้อบ้านในไทยของรัฐบาลชุดที่แล้ว และถูกครหาว่าขายชาติมาวันนี้พรรคเพื่อไทยกลับมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องนี้ราวกับว่าไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีอำนาจในการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินน่าจะพิจารณาเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนอย่าถ่มน้ำลายรดหน้าตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า